ครับผมสวัสดีครับพบกับชิดปากแปรนะครับผมนะ ก็พบกับชิดปากแปรนะครับ มาดูว่าพ่อใหญ่พลเขาทำอะไรอยู่บ้านพี่เหน่งนะครับ ผมนี่แหละครับ ผมความน่ารักที่พวกเราอยู่ด้วยกันนะครับ ผมพอรู้ข่าวว่าพี่เหน่งฝากให้ดูนี่เขาจะเทปูนตรงนี้นะครับ ฝากให้ดูว่าเทปูนตรงนี้นะครับ แป๊บหนึ่งครับ ผมที่พี่เหน่งเขาว่าเขาจะนะครับจะปูนนะครับ ผมสั่งเทปูนตรงนี้นะครับ ผม มันไม่น่าจะถึง7 คิวนะ ผมว่านะ ไม่น่าถึง7 คิว เดี๋ยวเราคำนวณดูอีกทีหนึ่งนะครับ ผมเนาะ นะครับ ก็นี่นะครับผมน่ารักนะครับ ผมเราก็จะมาดูแลให้กันนะครับ ผมพอ รู้ข่าวว่าพี่หนึ่งฝากไว้วานดูบ้านให้ด้วยนะครับ ผมลุงพลเขาก็มาทันที <laughs> เมื่อเช้าโทรหาลุงครับ ผมว่าบ้านพี่หนึ่งจะเทปูนพี่ลุงเพราะว่าพอดีลุงเขามีเบอร์โทรของ บริษัทปูนนะครับ ผมก็เลยโทรหาลุงนะครับ ผมลุงก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเรามาดูนะฮะเดี๋ยวตอนเช้าค่อยมาดูนะครับ นะครับ <coughs> นี่ครับผมเพิ่นกับมา ดันดินหน้าบ้านให้เด้อพี่เน่งครับ ผมอันนี้ลุงคิดค่าดันปูนนะครับ อยู่ที่ประมาณ 250,000นะครับ ดันปูนตรงนี้เอ้ยดันดินตรงนี้ <laughs> ค่าดันดินตรงนี้ 250,000นะครับพี่เน่งนะ เบิ่งไปนะ
ตามมาแล้ว บ่ายโมง
บ่ายโมงบ่เท่าไหร่
7 คิว
7 คิวเลยบ่โอเค7 คิว
เขาสั่งมาให้เจ้าเฮ็ดผู้เดียวว่าซั่นสร้างเขาเจ้าก็สิเมื่อตอนบ่าย
ฮะสร้างกันจากเมื่อตอนบ่าย
แม่น น่าสิเป็นหน้าที่ของเจ้า
<laughs> ยกถังออก ยกถังออกไปพูด
ไปก็สิได้นั่งเบิ่งเป็นกำลังใจ
ยกถังออกเว้ย
ยกผู้เดียวก็ได้ทางซ้ำนี่นะ
เอากับมือหนึ่งมันมาว่างเด้มือหนึ่งถือ
มือหนึ่งมันด่วนบ่
มันถือโทรศัพท์ <laughs> พุ่นไว้หน้าพุ่นไว้ในโฮมพุ่น
มาหอก็ใส่ใส่ใส่แล้วเนาะ
เพิ่นละใส่เขาก็ใส่ต่อตัว
บ่ โอ้ คักเนาะ
นะครับ7 คิวมันเท่าไหร่วะมันคิวเท่าไหร่หนู
คิวละตกอยู่ประมาณ 2,000
2,000บ่ เฉลี่ยคิวละ 2,000 บ่สิได้แจ้ง
มัน 1,900 กว่าบาทนี่ล่ะ
สิได้แจ้งเพิ่นไว้อะนะ สิได้แจ้งเจ้าของเพิ่นไว้ <laughs> เจ้าของเฮือนเพิ่น
ข้อยก็บ่รู้คือกันข้อยก็
เมื่อคืนนี่เที่ยงคืนเนาะตรงไล่มาหา ชิดสั่งปูนให้เด้อ7 คิว <laughs> อยู่บนเพิ่น2 ทุ่ม
อ๋อ
ป่านยามมื้อเช้า
ตื่นแล้วบ่นี่ฮอดเวลาตื่นแจ้งแล้วบ่
อยู่พุ่น2 ทุ่มแหม นี่เด้
เขาน่าจะประมาณ6 โมงเช้า
ตอนนี้เพิ่นก็จะประมาณ6 โมง 7 โมง นี่ครับ นี่
อืม
สั่งปูนให้ด้วย7 คิวว่าซั่นว่านี่2 ทุ่มเพิ่นของข่อยเที่ยงคืนของเพิ่น2 ทุ่ม
อืมยังแจ้งอยู่
เนี่ยนี่นะครับเวลา2 ทุ่มที่ฟินแลนด์ FC
ยังแจ้งยังฟางอยู่
แจ้งจังปางเบิ่งนะ <laughs> 2 ทุ่มไหมเนี่ย <laughs> 2 ทุ่มอยู่ฟินแลนด์แจ้งจังปางเลยพี่น้อง นะครับ เที่ยงคืนเนาะเมื่อคืนส่งไลน์มาหาเอา เขาเจ้าให้ดันระบดินเขาเจ้าถ้าเขาเจ้าเอาไว้กันมวลน้ำมหาศาลพญาพลขึ้นไปดันของเพิ่น
จักแล้ว จักแล้วถามตัว
<laughs>
เพิ่นอยากดันเนาะ
เออเพิ่นจะดันนะ
รถเพิ่นไว้เนาะ
เออ เออ
รถเพิ่นไว้เนาะเพิ่นอยากดันเว้ยบ่แม่นดินเพิ่นก็สร้างแล้ว
เออ ครับ
พญาพันธุ์ข่อยถ่ายคลิปอยู่
ไม่หยัง เราไปใส่
ข่อยถ่ายคลิปอยู่
เราไปถ่ายตัวตีฮะ นะครับผมส่วนของพี่เน่งนะครับ7 คิวนี่ก็เฮ้ยกระป๋อมกระป๋อมกระป๋อมมันเปลี่ยนสี คนนั้นไปแล้วไปแล้วเออไปแล้วโอ้
โดดย้อยหรอกเกือบคาบคอข่อยว่างันนี่
นี่ครับ อันนี้ค่าดันดิน250,000นะครับพี่เน่ง ค่าดันดินหน้าบ้าน250,000ครับผม ราคามิตรภาพนะครับผม ถ้าคนอื่นก็คือลุงดันให้ฟรีนะครับแต่ว่าเป็นของพี่เหน่งเมเดลุงคิดอยู่ที่250,000นะครับผม เอาพักกันได้คลิปเราบ่ได้เนี่ย ได้แล้วบรรยายอย่างเนาะ นี่ครับ <coughs> นะครับลุงพลบันกามาดันดินให้เนาะ ปึ๊บมา แล้ว เป็นจิตอาสาพัฒนา นี่ครับโอ
เอ้าคือบ่เห็น้พ่อใหญ่คิมมามื้อนี้วะ
เอาเพิ่นก็นอนสบายเนาะ ในห้องแอร์เฮ้ยเราบ่อยู่
บ่อยู่
เอาบ่อยู่บ่ นะครับก็นี่แหละครับผม นี่ก็จะเป็นบริเวณที่เทปูนนะครับที่พี่เหน่งให้สั่งปูนให้นะครับผม7 คิวนะครับผมนี่ก็จะเป็นบริเวณนี้นะครับ พ่อจะบอก7 คิว เขาว่ามันบ่ถึง7 คิวนะพื้นที่ซ้ำนี่ ฮะโน ตัวว่าพื้นที่ซ้ำนี่ได้จะได้พ่อ7 คิวอยู่บ่
โอ้คำนวณปูนบ่เป็นเลย
โอ้
อันนี้ก็สิไปแล้วนี่ประมาณ5คิว โอ้บ่ได้เทหน้าแล้วล่ะ
ว่าได้เทหนา10 เซนนะ
ก็ประมาณนี้ล่ะประมาณ
เนี่ยเบิ่งเนี่ย 10 เซน อันนี้ก็สิประมาณ4
3-4 คิวแล้วอยู่
เมตร อันนี้ประมาณ7เออได้อยู่
นั่นนี่ล่ะ
<laughs> ได้อยู่นะ ได้อยู่ <coughs> ได้อยู่ประมาณ7นะนี่นะครับผมอันนี้ก็5คิวอันนี้ก็2คิวนะครับผมรอบๆบ้านนะครับที่รอบๆบ้านพี่เหน่งนะครับผมเนาะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดีย
เพิ่น
Channel นะคะ
ว่านให้มาเบิ่ง
เพิ่นว่าแนวไหน
เทปูนให้แน่ว่าท่านว่า
พี่เน่งบอก
เออเมื่อคืนเที่ยงคืนส่งไลน์มาบอก
บ่ทันได้เทครับ
เออสั่งปูนเพิ่นสั่งข่อยแล้วก็ไปสั่งข่อยก็ไปสั่งพญายพลต่อเด้
โอ้สองเทือ
สั่งปูนให้พี่เหน่งไงเด้อเออ
สองเทือสั่ง
เพราะว่าข่อยบ่มีเบอร์ของคิงคอบลาดิ
บัดนี้เพิ่นก็เลยได้คุยนำผู้สาว
เออ
มื้อเช้านี่เพิ่นมาเพิ่นถามน้องปอนว่า
เออ
ปังปอน
อืม
โสดเหรอ
เออ
น้องปอนก็เลยว่าจ้า เพิ่นว่า บัดนี้หันไปถามก้าวอีกเด้
เก้าฮะ
โกโกไลท์โสดเหรอครับ
เออ
แต่เพิ่นบ่เฮ็ดได้แบบนี้
เออไปให้แบบไหน
บ่เฮ็ดเลย
เยี่ยมเด้อ
เพิ่นเฮ็ดแบบนี้เด้ใส่น้องปอนมามื้อเช้า
เออตี
ถ้าถ่ายแบบนี้นะจีบเพิ่นว่าถ้าแบบนี้นะมันจีบบ่ติด
เออ โอ้ติดบ่ติด
นี่บอกเพิ่นสร้างมาน่ะ
เสือคืองามแท้เหรอ
ฮะ
นี่บอกเพิ่นสร้างมาน่ะ
นี่แหละเพิ่นทางประเทศนี่แหละ แล้วอันนี้เพิ่นฮะ
เฮ็ด เสืองามแท้
งามเด้งามเด้เสือโอ้เพิ่นก็ใส่เสือใหม่คือกันนะ
เฮาก็งามเด้
เมื่อคืนเขาชนะเนาะเมื่อคืนเขาชนะ
ชนะก็เสียตายดอกชนะ
2-1 2-1
เออชนะก็เสียตาย
เขาชนะทีมใหญ่ที่เขาได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันนะ
ชนะแบบเฉียดตายแบบ
มันก็หันหนามันก็เกินนะ
ทีมยังไงวะ
โหใหญ่เลยบัดนี้
อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม
เออเดี๋ยวเขาเก่าคืน
ฮะ อันนี้ไปเยือนนะไปเยือนหนา
เออเดี๋ยวเขามาอัดค่าบ้านมาเลย
เออเขามาเอาค่าบัตร มันบ่คือทีมบางทีมนะทีมคนปุ่นบนเชียนะ
อืม
ฮะนะแพ้นะ
เพิ่นเสียน่ะแพ้บ่
แพ้นะ
ไปเยาะเย้ยเพิ่นแน่ค่ะ
ถ้าเบิ่งของข่อยสันสิแพ้หรือชนะสันตะแรงนี่
ก็สิแพ้ขึ้นละ
อย่าว่าขึ้น
ไปเยาะเย้ยเพิ่นแน่
เดี๋ยวถามเบิ่งของมันกันถามเบิ่งของมันกันเหมือน
ยังก็ฮือ ยังก็ฮือ
เต้นยังบ่
กระทิงสองตัวนะ
ฮะ
กระทิงสองตัว
กระทิง2ตัว
อืม
เรดบู
เออเรดบูลเลย
เฮากำลังสิเว้าแรด
มันก็บ่โหดปานใดดอก มันก็
กินแล้วบ่ข้าว
ขนมขบเคี้ยวนะเป็น
ยังเลย
ไปกินแกงหนู
อ๋อโอเคโอเค
แต่ว่าลุงเพิ่นบ่อยากเว้า
อันนี้เป็นสั่งปูนแล้วนะครับผมพี่เน่ง
เปิดหู
ปูนมาบ่ายโมงนะครับพี่เน่งอันนี้ฝากถึงพี่เน่งนะครับผมเนาะ
เพราะว่าพี่เน่ง
ก็มาดูก็ช่างเขาปูไวเมดเรียบร้อยแล้วนะครับพี่เน่งนะ
ร้อยถาดเท่ๆอย่างเดียว
ขาดแต่รอเทบ่ายโมงนะครับผม
ก็ตอนบ่ายก็ได้ยินข่าวว่าช่างจะกลับเนาะเหลือ
เดี๋ยวลุงพล ก็ลุงพลไงลุงพลเป็นคนสั่งลุงพลก็ต้องทำครับ
อืม
เพราะว่านี่สั่งลุงพลอีกทีหนึ่ง
อ๋อบ่แม่นสั่งก่อนบ่
เหมือน เมื่อ สั่งตัวก่อน
เออ
มันบ่มั่นใจว่าตัวที่คุยกับเล่าหรือบ่โทรหาเล่าเลย
คุยอยู่บอกอยู่บอกอยู่
เออก็เลยโทรหาเล่านะโทรหาลุงอันนี่นั่นบ่
บอกเราอยู่ว่าผู้ใดล่ะสิเป็นคนเฮ็ดแล้วว่ะ
เออครอบล่า 7 คิว
อยากแล้วว่าก็บอกเจ้าแล้วไปก่อนเพิ่นให้บอกเจ้า เอาโอเคนะ
อ่ะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมก็นะครับผมก็เรา พี่เหน่งวานเรามาเราก็มา สั่งลุงพลต่อนะครับผมสุดยอดนะข่อยไม่พูดได้กล้าบอก ข่อยสั่งได้ผู้เดียวนะครับผมโอเคครับผมหยอกกันสนุกสนานกันไปนะครับผมจะซีเรียสนะครับเว่าเหรียญเว่าหัว เว่านัวหัวมวนนะครับผมคลิปแรกของมื้อนี้นะครับผมสวัสดีครับ